รั่วที่เสาไฟแรงสูงนะครับ จะทำยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ ถ้าเกิดเราเดินนะครับ เข้าไปแล้วรู้สึก เสียวๆหรือว่าแป๊บๆที่ตัวนะครับ อันนี้แสดงว่าจะเกิดไฟรั่วขึ้นนะครับ ให้เราตั้งสตินะครับ ห้ามเดินเข้าไปนะครับ หรือห้ามก้าวถอยหลังนะครับ ตรงเนี้ยถ้าเกิดเราก้าวนะครับ มันจะเกิดแรงต่างศักย์นะครับ ที่เสาไฟนะครับกับพื้นดินนะครับ ตรงเนี้ยถ้าเราก้าวเมื่อไหร่ครับ กระแสไฟฟ้ามันจะไหลจากอีกข้างหนึ่งนะครับ ลงไปอีกข้างหนึ่งตรงเนี้ยมันเกิดแรงต่างศักย์ของไฟฟ้าเกิดขึ้นนะครับ ให้เรานะครับตั้งสตินะครับ ยืนแบบนิ่งๆนะครับ แล้วทำการกระโดดถอยนะครับ ออกจาก เสาไฟให้ห่างที่สุดอย่างน้อย ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรเพื่อความปลอดภัยนะครับ ให้กระโดดแบบนี้นะครับ กระโดดออกมาห่างที่สุดนะครับ ตรงเนี้ยถ้าเกิดเรากระโดดออกมาตรงเนี้ยมันจะไม่เกิดแรงต่างศักย์ของสายไฟนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับ นกที่อยู่บนเสาไฟฟ้าแรงสูงพวกนี้ครับ มันจะไม่มีอันตรายต่อชีวิต เพราะว่ามันไม่เกิดแรงต่างศักย์นะครับ ตรงเนี้ยเพื่อความปลอดภัยนะครับ เราต้องตั้งสติก่อนนะครับ แล้วก็ทำขาให้ชิดแล้วกระโดดให้ห่างให้มากที่สุดนะครับ